กูจะทิ่มแทง
เร็ว
ที่หมดแรงต้านทานนี่มึงอาจารย์ หรือโจร
หลังสองนิ้วด้วย
จะเป็นจานหรือเป็นโจรแต่ก็คนนะจ๊ะฟังไว้นะ ดีเจ้า ก็เพราะตัณหาเอ๊จึงพาจารย์หาวอยากได้แม่สาวไม่สน อะไรจะจ้วงโจมถูกครูสอนไม่จำเด็กดื้อตัวดำเดียวโดน
ขอบคุณน้ำใจครับผม
ครับ
อยากได้นางขอส่งกูบ้านเรา
ระวังตัวเพื่อน
ระวังตัวนะพี่ไม้ ไม่เจ็บเลยเหรอ
หาย
คุณนะจ๊ะพี่
เดี๋ยวถ้ามึง
โชคดีที่พี่ช่วยเหลือ